วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นการเฉลิมฉลองครบ ผู้ติดตาม Channel ครบ สามพัน คนนะฮะ ตอนนี้ก็ สามพันสิบสอง สามพันสิบสาม อยู่เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ เพราะว่า ถ้าไม่มีใครดูก็อย่างที่เคยบอกก็ไม่รู้จะทำ คลิปไปทำไม นะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไลค์แชร์ด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มกันดีกว่า วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นชุด Burger King Toy Burger King นะครับ ชุด Batman Beyond นะเป็น แบท Batman Beyond เนี่ยแปลว่า Batman คนใหม่หรือ Batman คนถัดไป นะฮะ สำหรับชุดที่เอามารีวิวเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของแอนิเมชันที่ออกฉายในปี สองพัน ตอนนั้นก็มีเข้ามาฉายช่องเจ็ดด้วยนะ ประมาณเช้าเช้า เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ย สิบหก ปีที่แล้วนะครับ มาดูกันดีกว่า ทั้งหมดเนี่ยนะมันออกมาด้วยกันแปดแบบนะฮะ แต่ว่าผมมาหามาได้แค่เจ็ด นะครับ เดี๋ยว นะมันมีทั้งหมดแปดแบบนะ นะครับ ก็มี ตัวนี้ J-Man นะ Joker Batman ตัวนี้แล้วก็ Batmobile ลูกข่าง นะครับ ตัวนี้หาไม่ได้คือ Voice of Justice Batman นี่เห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเบอร์ เบอร์หกมั้ง นะครับ แล้วก็อิงแล้ว Batman แบทแลงแล้วก็ไบรท์ไลได้เจ็ดแบบนี้นะครับ ตามนี้นะก็จะตรงกันนะ ขาดไปแบบนึง โอเค ก็ ทุกชุดเนี่ยมันก็ทุกแบบเนี่ยมันก็จะมาในซองแบบนี้นะฮะ นะ เป็นแบบไหนมันก็จะมีเบอร์เบอร์หนึ่งเนี่ย แต่มันไม่มีชื่อที่ซองนะ มันจะเป็นใบคำแนะนำด้านในที่มันใส่มาว่าเป็นเบอร์ไหน นะครับ นี่คือเบอร์หนึ่งคือ Enemy Blight on the Glow นะ ก็จะมีวิธีการเล่น นะครับ นะครับ ไม่อ่านแล้วเดี๋ยวทำให้ดูเลย เบอร์หนึ่งนะครับ Enemy Blight on the Glow ก็เป็นศัตรูของ Batman Beyond นะครับ Terry McGinnis นะ เป็น ตัวร้ายที่ ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับรังสี นะฮะ ทำให้เขากลายร่างเป็น คล้ายๆกับมนุษย์เรืองแสงแล้วก็ปล่อยรังสีได้ แล้วก็ในเรื่องอ่ะเขาก็ทำเป็นชุดหนังมนุษย์ คือเป็นหนังอ่ะ มาหุ้มห่อหุ้มปิดปกปิดร่างกายที่ ประหลาดประหลาดของตัวเองคือมันเรืองแสงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง Blight on the Glow ดูรอบๆก่อน
โทษโทษโทษ กล้องหลุดมือ
ฐานนี่เป็นฐานเรืองแสงในความมืดด้วยนะ Glow in the dark นะครับ ลูกเล่นเขาก็ ปีกขา เห็นอะไรไหม แมป เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผมลองแล้วมันมียังมีไฟอยู่นะ ตัวที่เป็นมันจะมีฐานเป็นเรืองแสงให้เขาเรียก glow in the dark นะ แล้วก็ ตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นไฟนะครับ สวยมาก นี่แจ๋วปะอ่า อ่าพอละปิดไฟ ก็ เราจะใส่กลับไปแล้วก็กดแขนมันลงไปก่อนนะเห็นท่านอื่นในรีวิวเขาปิดกลับไปไม่ได้เพราะเขาจะใส่มันเลย นะครับ นี่ครับก็จะกลับไปเหมือนเดิม เล่นอีกทีครับ เห็นไหมฮะ เบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้คือ Light in the Glow เอาต่อไป เบอร์สองนะครับเป็นอะไรที่ น่าสนใจน้อยสุดเลย คือ เบอร์สองคือ Bat Signal Spinner คือลูกข่างนั่นเอง นะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะเบอร์สอง นะครับ ก็จะมีมาสองชิ้นนะเป็นตัวลูกข่าง นี่เป็นสัญลักษณ์ Batman Beyond จะเป็นอย่างนี้นะสัญลักษณ์เขา Bat Signal Spinner ก็จริงๆตัวนี้มัน อ่านในใบคำแนะนำแล้วเนี่ย พอเวลาหมุนลูกข่างเนี่ยมันจะมีไฟวิบวิบวิบวับวับวับนะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่มันหมดอายุไปแล้วแล้วก็ในใบคำแนะนำบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ด้วย นะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีลูกข่างมาแทบ ตลอดเลยนะเป็นศัตรูตัวอื่นแล้วก็ดีกว่า ก็นะฮะ ด้านบน ก็ถ้ามีไฟคงสวยนะเปลี่ยนเปลี่ยนไปมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้แหละ นะครับก็พอไม่มีไฟแล้วก็เหมือนลูกข่างงี่เง่าธรรมดาอันหนึ่ง นะครับแต่ก็ ก็ พอดูได้ ก็ดีกว่าเล่นอะไรไม่ได้เลยถ้าไฟหมดนะครับ ต่อไปเบอร์สามนะครับ เบอร์สามก็มันถุงแบบนี้นะ เบอร์สามคือ อ่า แบตเตอแรง Batman นะฮะ แบตเตอแรง Batman ตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเล่นสนุกดี แบตเตอแรง Batman ดูรอบๆก่อน ก็จะมีชิ้นส่วนมาเนี่ยเป็นส่วนของตัว Batman ติดกับตัวนี้นะ แล้วก็ฐานแล้วก็เป็นแบตเตอแรงเป็น disc เนี่ยสองอัน ครับก็ประกอบง่ายๆ ก็แขนมันหัวหมุนได้โดยขยับได้ แล้วก็แขน นะครับขยับขึ้นลงได้ เดี๋ยวลองจะเราจะลองเล่นให้ดู นะครับออกมาจากที่เก็บแล้วก็ติดเข้าไปตรงนี้นะ ลาย จากนั้นแล้วก็ จากฐานแล้วเดี๋ยวกดเข้าไป
หึ
ไป
ไปไหน
ไม่โดนผู้ร้ายสึกกระสูงไปเดี๋ยวลองใหม่ จับไว้ตรงนี้ ไม่ work ทำไม ปรับองศา อ๋อไปนี้นะ อ๋อทางนี้ทางนี้นะ โอเค ใช่ไหม อ่าใช่แล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็มาเก็บนะ ไปไหนแล้ว เบี่ยงไปไกลเหมือนกันนะ เก็บไป อืม โอเคตัวต่อไป ต่อไปเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่คือ Indelible Ink นะฮะ เบอร์สี่เป็นศัตรู ศัตรูร้ายตัวหนึ่งของ Batman Beyond นะ นะครับเป็นนักฆ่าที่เกิดจากการทดลองนะครับ Ink ก็มาจากหมึกนี่คือ เป็นตัวที่เปลี่ยนรูปร่างได้ เปลี่ยนตัวเป็นอาวุธมีคมเป็นอะไรต่ออะไรได้สารพัด ตัวนี้เป็นมีที่แขวนกระเป๋าด้วย แขวน แล้วก็ตัวมันจะเป็น figure ยางดัด นะดัดได้ แล้วก็ นี่เห็นไหมพอลูบไปแล้วหน้ามันจะเปลี่ยนสีนิดๆแล้วมันจะดำล้นลูบๆมันจะขาวอ่ะดูดิ เปลี่ยนสีเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมเห็นการเปลี่ยนไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ Ink indelible being ink แปลว่าหมึกที่ลบไม่ออก ตัวต่อไปเบอร์ห้า เบอร์ห้าคือ J-Man Getaway ตัวนี้นะฮะ J-Man J-Man นี่เป็นชื่อแก๊งนะแก๊งที่ แก๊งที่ก่ออาชญากรรมก่อเหตุกวนเมืองก็อตแฮมในอนาคตมาอยู่นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดที่ Batman Beyond เกิด ไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะตัวนี้เป็นวายร้ายแก๊งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโจ๊กเกอร์ นะฮะ ก็ชิ้นส่วนเขาก็ที่ให้มาก็จะมี ฐานตัวนี้แล้วก็ฐานตัวนี้แล้วก็ตัวรถนะฮะเดี๋ยวมาดูตัวรถกันก่อน ออกจากฐานได้ นะครับเน้นอีกทีว่าไอ้นี่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะฮะ โจ๊กเกอร์ในปี สองพันยี่สิบ นี่ตายไปแล้ว ก็มีเรื่อง Return of Joker มาต้องไปติดตามหาดู ใน YouTube ก็เห็นมีอยู่นะ แล้วก็ฐานก็จะมีอันนี้ ตัวมันนะแก๊งนะแล้วก็สมาชิกเป็นสติกเกอร์แปะ นะครับ เดี๋ยววิธีการเล่นนะเราก็ติด เข้าไปอย่างนี้นะ ดีกว่าด้านข้างนี่ มีตัวนี้กดกดเฟืองก็จะเดินห่าง ตัวนี้ปล่อยจากฐานนะครับก็ไปประมาณนี้ รอบ นะครับประมาณนี้นะ ดูว่า ของเล่นชุดนี้มาใหญ่มากเลยนะจะได้เลย ตัวต่อไปนะครับคือ เบอร์เจ็ดนะ <coughs> เจ็ดแล้วใช่ป่ะ นะครับเบอร์เจ็ดนะก็คือ ตัวนี้ตัวเป็นตัวที่ อยากได้มากสุดเลยในชุดนะครับ Action Wing Batman นะฮะ Action Wing Batman คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวดูรอบๆ สวยงามมากเลย มีปีกที่เป็นผ้าจริงมาด้วยนะ ชั้นวิง Batman นี่สันฐาน มีล้อด้วย แล้วก็จุดขยับมีนะครับ คือหัวปิดได้ แขน แขนสองข้างขยับได้นะ แล้วก็ลูกเล่นเขาก็คือ นะครับ เรากดปุ่มตรงเข็มขัดนะ ปุ่มเนี้ย ตรงเนี้ย อ่า เห็นไหมครับ ปีกเขาจะกางขึ้น นะ นะครับ เป็นไงล่ะ เท่ปะล่ะ โอ้ เป็นผ้าด้วย นะครับ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างของเขาก็คือเวลากด ตรงนี้ค้างลงไปเนี่ย หน้าอกจะมีไฟนะครับ เป็นไฟ แต่ว่า ตัวเนี้ยแบตเตอรี่ตายไปแล้ว แต่ถึงไม่มีไฟก็สวยอยู่ดี นะฮะ Batman โอเค สุดยอด นะครับ อ๋อ มีอีกอย่าง นะครับ ตัวเนี้ย นี่ อ่า ก็ไม่รู้จะหมุนได้ไหม ก็ ก็ดีให้เด็กๆเล่นสนุกดี นะครับ อ่า ตัวสุดท้ายครับ อันนี้เบอร์แปดนะฮะ เบอร์แปดคือ Batmobile Blast Off นะครับ Blast Off นะครับ เป็นยาน Batmobile ในเรื่องนะฮะ ที่ Batman บรูซเวนเนี่ยสร้างให้ เทอร์รี่แม็กกิลลิสหรือ Batman Beyond เนี่ยเป็นพาหนะ นะครับ บางทีบรูซเวนก็ขับลำนี้มาลำนี้มาช่วยเหมือนกันนะ คือเรื่องคือมันเป็นแบบบรูซเวนแก่แล้วนะ ก็ถ่ายส่งต่อตำแหน่งให้ Batman หนุ่มอีกคนหนึ่งประมาณเนี้ย นะครับ ลอง ลองไปหาดูนะ แต่จริงๆก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่หรอก เขาค่อนข้างจะโด่งดังนะ Batman Beyond ปีที่แล้ว สองพันสิบห้า ก็มี comic เอามาเขียนใหม่ นะถึงปัจจุบัน ล้อใส คือในเรื่องอ่ะไอยานลำเนี้ยมันไม่น่าไม่น่าเรียกว่าแบทโมบิลนะ มันไม่เคยวิ่งบนพื้นเลย หรือเคยก็ไม่รู้ แต่ส่วนมากมันจะบินตลอด บินตลอดเลย เพราะว่า Batman ตัวเนี้ยมันบินได้ มันล่อนตลอดนะ <laughs> แล้วก็มีปีนป่ายได้เหมือนสไปเดอร์แมนเลยแหละ ใครไม่ไม่เคยดูไปหาดูนะครับ สนุกมาก นะ โอเค ล้อใหญ่ๆ ล้อล้อเล็ก นะครับ ตัวนี้ตัวยึดกับฐาน แล้วก็ฐานที่ให้มาก็เป็นสองชิ้นส่วนนะ ประกอบกัน ตรงเห็นตรงนี้ไหมซูมโฟกัสได้ไหมข้างในในตรงสติกเกอร์อะนะฮะ เราจะเห็นเป็นมิสเตอร์ฟรีสนะ ศัตรูเก่าแก่ของ Batman บรูซเวน นะครับ ในในเวอร์ชันของ Batman Beyond เนี่ยมิสเตอร์ฟรีสกลับมาอีกครั้งด้วย นะครับ โดยการ คืนชีพของนั่นน่ะเจ้าไบรท์น่ะ ครับตัวร้ายนะ อันนี้เหมือนก็เป็น Batcave นะครับ ภายใน Batcave เราก็เอาแบทโมบิลเนี่ย ติด วิธีการเล่นก็เหมือนกับเจ้าตัวนี้เลย เหมือนกับ J-Man นะ ก็คือกดตรงนี้ มันก็จะพุ่งออกไป เสียงเสียงน่ากลัวนะ <laughs> นะครับก็ ครับของเล่นชุด Burger King Batman Beyond นะครับ สองพัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ